กระทิงฉุน เอาเขาทิ่มก้นมาทาดอร์ Holy cow มาทาดอร์อันโตนิโอโรเมโรอาจจะต้องพิจารณาหางานใหม่ หลังถูกกระทิงพยาบาทเอาเขาทิ่ม ตูดุดเมื่อวันอาทิตย์ ภาพของเหตุการณ์ถูกโพสต์ไปที่ Channel เม็กซิโก ทอริโน บน YouTube ดูเหมือนว่าคุณมาทาดอร์จะควบคุมสัตว์ร้ายตัวนี้ไว้ได้ในตอนแรก จากนั้นเขาได้พยายามล่อวัวไปทางหนึ่ง แต่เจ้าวัวกระทิงกลับพุ่งไปอีกทาง แล้วก็ชนกับเขาเข้าอย่างจัง ก่อนจะฝังเขายาวเกือบฟุต ลึกเข้าไปในแก้มก้นของอันโตนิโอ อันโตนิโอได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณทวารหนัก แต่เขามีชีวิตรอดมาได้ ไม่มีรายงานเกี่ยวกับเจ้ากระทิง แต่เราคาดว่ามันคงจะไม่โชคดีเหมือนคุณมาทาดอร์รายนี้หรอกนะ อืม